สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม ARK มือถือหรือ ARK Mobile กันอีกครั้งนะไม่ได้เข้ามาเล่นนานพอสมควรพี่ก็ยังอยู่ที่เกาะคาโน่เนาะอยู่ใกล้ๆกับเจ้ากริฟฟินนั่นแหละ เดี๋ยววันนี้พี่จะไปล่าไดโนเสาร์รอบเกาะคาโน่ด้วยปืนไรเฟิลนี่เลยนะ ปืนส่องไกลนะครับสำหรับกระสุนก็ใช้กระสุนไรเฟิลเนาะยิงได้ทีละนัดนะครับเพราะฉะนั้นห้ามไปติดตัวเขา พวกไดโนเสาร์ติดลำกล้องเข้าไปจะได้ส่องไกลๆได้นะครับ มีตัวอะไรให้ล่าแถวนี้ไหมนั่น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 โอเค raptor ใช่ไหมไม่โดน อ่ะมาเอาใหม่ raptor โดนไหม โดนแล้วใช่ไหม โดนแล้วนะโอเคนอนไปแล้วนะครับ มีตัวอะไรไหม มีมากินเนื้อด้วยนะ กินเนื้อใช่ไหมเรียบร้อย โอเคหลับไปแล้วนะครับ2ตัว raptor โอเค มีตัวอะไรอีกไหม นั่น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  อยู่ข้างล่างนะ ส่อง ปั๊บ เรียบร้อยครับนอนไปนัดเดียวจอด มีอะไรอีกไหม ไม่น่าจะมีแล้วนะ ไปเดี๋ยวเราลงไป ข้างล่างกันดีกว่าเนาะ บินเจ้าจิฟฟินไปดูสำรวจก่อนนะครับว่ามีอะไรอยู่แถวนี้ไหม ไม่มีโอเคปลอดภัยแล้ว เดี๋ยวเรา เดินลงไปกันเลยดีกว่าจอดกิฟฟินดีๆก่อนไปลุยวันนี้ลุยด้วยปืนไรเฟิลนะครับเป็น sniper คอยยิงส่องไกลเลยนะ ปึ๊บ มีตัวอะไรไหมต้องดูดีๆนะถ้าเจอตัวมาประชิดนี้อาจจะ แย่ได้โอ้ยเจ็บด้วย โอเคเราเอาก้อนหินเนินหินตรงนี้ก่อนเฮ้ย อ๋อซากศพ โอเคเอาเนินหินตรงนี้ตรงนี้มีไหม เดี๋ยวเราต้องยืนอยู่บริเวณด้านบนนะแถวนี้ไม่มีอะไรนะ โอเคมีตัวอะไรไหมโอ้ยเจ้าคาโน่ ติดก้อนหินนะ มาโอเค มันยังไม่เห็นเรานะครับ ส่องสิครับยังไม่นอนแต่โดนแล้วนะ โดนไหมโดนหลับไปแล้วนะครับเจ้าคาโน่เรียบร้อย ต้องประมาณ2นัดนะ นู่น raptor ไกลๆอุ้ยไม่โดน เราส่องจากไกลๆนี่แหละ ไม่โดนนะ รีบยิงไปหน่อย อึ๊บแม่นๆหน่อยอึ๊บโดนไหมเนี่ย เหมือนจะยังนะ บรรจุกระสุนค่อนข้างจะช้า น่าจะโดนแล้วมั้งดอกเมื่อกี้ ไปดูใกล้ๆหน่อยดิ ยังอ่ะ ยังไง โดนแล้วนะ ไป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  อ๋อ นี่ตัวเมื่อกี้แหละ อุ้ยยังไม่นอนอ่ะ มันเวลาเล็งมันจะสั่นๆหน่อยๆ ไกลเกินไปด้วยนะเนี่ย ต้องแม่นจริง ยังอ่ะยังเห็น เจ้า อาเจน ล่วงนะครับโอ้โหอาเจนทีเดียวนอน เคล่วงไกลๆเลย แรปเตอร์มากินเนื้อไปนี่ มันไกลไปอ่ะเป้ามันเล็กไปหน่อยเนาะ ไกลอ่ะไกลมากด้วย โอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปลุยกันใกล้ๆเลยดีกว่า ลงตรงนี้ไม่งั้นเดี๋ยวเจ็บ มีอะไรไหมอุ้ยอุ้ยแมงปองแมงปองโอ้โห มา อยู่ไหนเนี่ยโอเค ยังไม่นอน มาบรรจุ ส่องสิครับเรียบร้อยโอเค ดีนะเป็นแค่เจ้าแมงป่องถ้าเป็นแรปเตอร์นี่สงสัยจะแย่ เอาเนินนี้เลยละกัน เนินนี้ ไม่มีตัวอะไรนะ โอเคอาเจนบินอยู่ข้างบน แล้วก็อุ้ยไม่โดนรีบยิงไปหน่อย รีบบรรจุเร็ว อึ๊บ ล่วงโอเคตัวนั้นล่วง นี่เต็มเลยอาเจนเดี๋ยวเราส่องจากตรงนี้เลย ปั๊บ อุ้ยไม่โดนอ่ะ โอ้โหหลายตัวหลายตัว ปั๊บอ้าวโดนนะแต่มันยังไม่ตุย เฮ้ยมาแล้วยิงสิล่วงอุ้ยมาไกลๆแล้วเจ้าอาเจน ยิงสิล่วงโอเค โดนหน้าผากไปเลยนะอีกตัวหนึ่ง อ้าวหลบอยู่หลังก้อนหิน ไปไหนเนี่ย มาแล้วใช่ไหมล่วงโอเคเฮ้ยนั่นเจ้าทีเล็กนี่ โอ้โห มาโดนมาหนึ่งดอกมันกินเนื้อนั่นอยู่ใช่ไหม มันติดก้อนหินนะครับเราก็เล็งไปเลย โอ้ครั้งนี้เจอทีเล็กรัวๆใกล้ๆแป๊บเดียวเฮ้ยไม่โดนอ่ะ ติดก้อนหินใช่ไหมโอ้โหทีเล็กกระเด็นครับเรียบร้อย3นัดนะ เท่าที่ดู ไม่ใช่ใช่ไหมอันนั้น มีอะไรอีกไหม ไม่ใช่เนาะ ตาฝาด นั่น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 ทางนั้นมี อุ๊ยอัลฟาเลยเหรอ อัลฟาเลยเหรอ อัลฟาแรปเตอร์ เอาตัวไกลก่อนคาโน่นะเห็นแล้วละมา เห็นอย่างนี้ก็เรียบร้อยวิ่งมาตรงๆนี้เรียบร้อยไม่เปลี่ยนทิศทางมาอีกตัว ใส่สิครับยังไม่นอน มาถึงเราแล้วนะ แต่ติดก้อนหินครับเราอยู่บนที่สูงสบาย เฮ้ย เอาหมาป่าหมาป่าเอ้ยเสือเขี้ยวดาบไม่ใช่หมาป่า โอเค ตัวนี้ ยิงตรงนี้เลยได้ไหมอ๋อได้นะเรียบร้อย โอเคเมื่อกี้อัลฟาแรปเตอร์ โอ้โหมันเดินเร็วอะ มา อัลฟาใช่ไหม อ้าวโดนแล้วนะโดนแล้วนะมันเห็นเราแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่โดนโหเร็วมากเลยถ้าลงไปนี่ ลงไปอยู่ระดับเดียวกับมันนี่น่าจะแย่โหเร็ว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 โอ้โห เราไม่ต้องส่องแล้วเนาะยิงแบบอย่างนี้เลย ไปออกไปไกลๆหน่อย ไม่โดนไม่โดนโอ้โหโอ้โห ไวมาก ดีนะเราอยู่บนที่สูง ไวจังเลยอ้าวโดนดอกนี้โดน2ดอกแล้วนะ เอาอย่างนี้แหละ อุ้ยไม่โดนโอ้โหเมื่อกี้มันอุตส่าห์อยู่นิ่ง มา อึ๊บโดน3แล้ว3แล้วจะไปไหน ไปตั้งหลักใช่ไหมไม่โดน3แล้ว4 4อย่างนี้โดนโดนเต็ม เมื่อกี้เต็มเลย4แล้ว นิ่งใช่ไหม ไปตั้งหลัก5 5แล้ว5แล้วไป ขอบรรจุกระสุนหน่อย อุ้ยหลบหลังก้อนหิน จะไปไหน6โดนไหมเนี่ย เฮ้ยเหมือนจะโดนแล้วตุยเลยนะเนี่ยส่องดิอ้าวตุยไปแล้วนะครับอัลฟาแรปเตอร์ โอเค มีตัวอะไรอีก ไกลๆเลยนะอาเจน นี่โดนไหมเนี่ย ไกลๆเลยอ่ะ มันไกลไปหรือเปล่า แรปเตอร์ ตัวมันเล็กอ่ะแล้ว ปลายกระบอกปืนมันใสๆนิดๆโดนไหมเนี่ย ตุยไปยัง หายไปแล้วนะ ไอ้แมงป่องโดนนะครับโดนอยู่แต่มันยังไม่ตุย มันกำลังข้ามน้ำมา โดนอยู่ยังไม่ตุยอีก มันมี2ตัวเนี่ย โอเค น่าจะตุยไปแล้วตัวนะ เอ้ายิงเร็วไปหน่อยดอกนี้ มันติดก้อนหินแล้วนะเนี่ย โอเคตุยไปนะ มีอะไรอีกไหม ไปลุยต่อ ต้อง เวลาเดินไปแต่ละจุดนี่ต้องระวังระมัดระวังเลยนะ ไปทางเนินก้อนหิน ฝั่งนี้บ้าง มีตัวอะไรไหม ให้ส่องไกลๆ มีไหมนั่นไง raptor โอ้โห หลบไม่มองดีๆนี่โดนเลยนะ ยังไม่โดนนะเมื่อกี้ ปลายปืน ก็ยังอ่ะ ยังเดินต้วมเตี้ยมอยู่เลยอ่ะ นี่แหละโดน ไหม หายไปแล้วโอเค ตรงนี้ มีอะไรไหมไม่มี ตรงนี้อ่ะ ข้างล่างไม่มีแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราไปทางอื่นดูซิ ต้องคอยระมัดระวังอันนี้เราไม่ได้อยู่บน หน้าผาแล้วนะ raptor เมื่อกี้ตุยไปแล้วนะ โอเคกินน้ำก่อน มา ลุยต่อ ไม่มีโอเคข้างหน้าข้างหน้า แมง ไม่โดนอ่ะ ไกลไป มีเห็นเสือด้วย นั่นไงนั่นไงหางแมงป่องหางแมงป่อง เสือใช่ไหมเอาเสือก่อนไม่โดน โอ้โห raptor ด้วยนี่ ลงมาหน่อยดิ อ่ะโดนไหมเนี่ย ไม่โดนอ่ะเนินทรายมันบังนะ นี่ raptor ไม่โดนนะ ยิงไม่แม่นนะพี่เอาละเต็มเต็มไม่โดนอีกโอ้โห เอาอะไรก่อน raptor ก่อนดีกว่า โอ้โห นี่แหละ โอเคอุ้ย raptor ไปกัดเนื้อเสือเมื่อกี้แล้วนะ ไม่โดนอ่ะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยโดนเนาะ raptor ก่อนโอเคตุยไปละ เสือ นี่ นอนไปนะชื่อขึ้นข้างล่าง นี่แหละชื่อขึ้นโอเคถ้าชื่อขึ้นแสดงว่าตุย ชื่อเด้งอยู่ข้างล่างอ่ะ หมดนะ โนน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 อาเจนอาเจน อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่อุ้ยยังเติมเติมเติมโอ้โหแมงป่อง มากระชั้น ชิดเลยตุยไปซะโอเค โอ้โห อาเจนใช่ไหม ล่วงสิครับอาเจนล่วงโอเคล่วงนะครับทีเดียวอาเจน มีอะไรอีก เหมือนมีอาเจนอยู่อีกตัวนะ นั่นกำลังกินเนื้อพวกเดียวกันอยู่ นิ่งๆไม่โดนอ่ะ ออกมาสิ โอ้โหมันหลบหลังก้อนหิน โอ้ยโอ้โหทีเล็ก2ตัว เฮ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งหนีก่อนโอ้โหมันคำรามแล้วมันเห็นเราแล้ว โอ้ยวิ่ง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  เร็ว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 ขึ้นเนินขึ้นเนินด่วนขึ้นเนินด่วน โอ้โหทีเล็ก มาโผล่แบบกระชั้นชิดมันตามมาแล้วตามมาแล้วตามหลังมาแล้วไม่กล้าหันไปดู เร็ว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  โอเค โอ้โห ทีเล็กโผล่ ตามเรามาแล้วใช่ไหม นั่นไง2ตัว ยิงก่อนเลย1ตัว มาโผล่อย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยกัดโดนเราไปเนี่ย เอาละอุ้ยเราติดก้อนหินอะ อุ้ยกัดโดนด้วย งั้นเนินนี้แล้วกัน โอเค มันกัดโดนเราอยู่นะ มางั้นเรามาซอกนี้ เคมันติดหินอยู่ยิงหัวเลย ติดใช่ไหม ยิงเบ้าตาตัวนี้2ตัวติดเลยนะคำรามคำรามยิงนี่เรียบร้อยน้ำลายกระเด็นไปแล้ว1ตัว โอเคอีกตัวหนึ่งหนีเหรอยิงสิยิงก้นเลย แค่ไปตั้งหลักใช่ไหม มาแล้วใช่ไหมล่วงทีเล็กล่วงไปเลยนะครับ2ตัวเรียบร้อย โอเค เหมือนเห็นตัวอะไรแวบๆนั่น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  อา เจน นี่ โดน ไปต่อ นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมา ไม่โดนนะ เจ้าเสือเขี้ยวดาบ2ตัว เอ้ยล่วงโอ้โห มา อย่างนี้แหละตัวหนีก่อนเลยโอเค อีกตัวหนึ่งไปไหน นั่นมาแล้วมาแล้ว ยิงสิครับล่วงสิครับโอเค โอ้โหล่วงหน้าผาเฉย อ่ะ หลบก่อน อยู่บนที่สูงไว้ก่อนนะครับปืนเรายิงไม่ได้รัวๆนะบรรจุกระสุนค่อนข้างจะช้าด้วย มีอะไรมาให้ล่าอีก โอ้แต่เมื่อกี้ตกใจเลยนะทีเล็กโผล่มา2ตัวติดๆเลยอะข้างหลังอะ แบบมันเพิ่งฟื้นมาเนาะ มีอะไรไหมแถวนี้ มีอะไรไหมโน่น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  เจนโดนไหมไม่โดนนะ มา อุ้ย เสย เลยหัวไปหน่อย ดอกนี้แหละ ชื่อขึ้นโอเคเรียบร้อย โน่น แมงป่องเรียบร้อยชื่อขึ้น โอเคตรงนั้น เสือใช่ไหม โอ้โหยังไม่นอนยังไม่นอนตัวนี้ดุ โอเคชื่อขึ้นเรียบร้อยเหล็กตวงนะ วิ่งอย่างนี้ชื่อขึ้นสิครับเรียบร้อย ดอกเดียวเอาอยู่ โอ้โหนั้นไกลไปไหมเนี่ย บังด้วยอ่ะ ขึ้นมาตรงนี้ดิ จะได้ใกล้ๆหน่อยโอ้ขึ้นไม่ได้นะ อ่ะงั้น หน้าผาเดิม นั่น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  ชื่อขึ้นนะครับอันนี้แม่นอยู่ โอเค เหลืออีกตัวหนึ่ง อย่าขยับสิ โอ้ย เจ้าแรปเตอร์ ชื่อขึ้นโอเคเรียบร้อยเหลือแมงป่อง มาอ๋อมีเสือด้วยนะ ชื่อไม่ขึ้นแสดงว่าไม่โดน อันนี้ก็ไม่โดนนะ ปลายกระบอกปืนมันเขย่าอ่ะ ไม่โดนอีกอ่ะไม่แม่นเลยเอาจริง โอ้ติด แมงป่องแล้วกัน ไม่ โดนนะเมื่อกี้เหมือนชื่อจะขึ้นนะโดนอยู่ อันนี้ไม่โดนแน่นอนเพราะชื่อไม่ขึ้นอะไรเลย โอ้โหนี่ก็ไม่โดน มันไกลแล้วเป้ามันเล็กมากอ่ะปืนมันสายอ่ะ ไม่โดนนะ อ่ะอีกสักทีสองที แม่นๆหน่อย โอเคดอกนี้โดนอยู่ นี่มาใกล้ๆเป้าเล็กๆแรปเตอร์ นี่เรียบร้อยครับ นอนเห็น เหมือนจะเห็นอะไรแวบๆโอเค น่าจะไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวเราเรียกกิฟฟินลงมาเลยดีกว่ามา กิฟฟิน อ้าวบินลงมาสิเรียกมาแล้ว อีกทีดิโอ้โห ไม่ได้ยินหรือยังไง เป่าหยุด อ้าวไม่ถึงอีก อ่ะตามลงมาอีกทีดิ โอเคเดี๋ยวเราขี่เจ้ากิฟฟินขึ้นไปบนหน้าผาประจำเรากันเลยดีกว่าหน้าผากลางเกาะนะครับ โอเคก็ เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการใช้ปืนไรเฟิลส่องพวกไดโนเสาร์ที่เกาะคาโน่เนาะ พี่ก็ยิงจริงๆไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะเฮ้ย อัลฟาคาโน่เลยเหรอ นี่มา โอเคเดี๋ยวงั้นล่าอัลฟาคาโน่เลย นี่โดนนะครับโดนนะครับมันเห็นเราแล้ว มา โดนอยู่ดอกที่สองเอาล่ะเดี๋ยวล่าอัลฟาคาโน่ก่อนจะปิดคลิปติด นี่มันยังอยู่เงี้ย ยิงหางก็ได้ มันใกล้ไปอะมุมกดเกินไปมันเลยแบบไม่ได้ยิงเนาะ มันใช้การฟาดแทน ออกไปแล้วนะ ยังไงโดนอยู่ดอกที่สาม ไกลไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่โดนนะ ติดซอกหินใช่ไหม ไปเดี๋ยวเราขี่กิฟฟินลงไปเอ้ยโอ้โหล่วงไกลเลยทีนี้ไม่ต้องกิฟฟินแล้วอย่างเงี้ย มา อัลฟาคาโน่ใช่ไหม เจอพอดีเลย อยู่ไหนอยู่นี่โอ้โหติดหัวติดหินด้วยอย่างนี้ก็ ใส่สิครับใส่แบบไม่ต้องเลง แล้วก็ ใส่เลยอ้าวอย่างนี้ง่ายอัลฟาคาโน่ติดหินอยู่อย่างนี้เป้านิ่งเยี่ยมโอเคใส่รัวๆเลย ใส่ดีครับติดอยู่ติดอยู่โมโหใช่ไหม ติดอยู่ติดอยู่มา แล้วก็ใส่อีกไม่โดนนะดอกเมื่อกี้โดนก้อนหินแทน นี่แหละงั้นยิงหลังเลยไม่ยิงหัวแล้ว ยิง แถวหลังนี่แหละไม่พลาด มา ปัง ยิงเรื่อยๆตอดรัวๆปังหวังว่าไม่มีตัวอะไรมาข้างหลังนะ แล้วก็ปังเรียบร้อยมา ยิงอีก เหมือนเมื่อกี้ไม่โดนนะดอกเมื่อกี้ ยิงไปถ้าขึ้นสีเขียวแสดงว่าโดน ยิงไปโอเค อาเจนอย่าเพิ่งมา มั่วอะไรแถวนี้นะ ขอจัดการเจ้าอัลฟาคาโน่ก่อน อีกหน่อยอีกหน่อยไกลแล้วไกลแล้ว ใส่รัวรัวไม่ยั้ง แล้วก็ ใส่อีกเรียบร้อยครับอัลฟาคาโน่ติดซอกหินโดนยิงเป้านิ่งเลย อาเจน นี่ล่วงไปดอกเดียว มันมีตัวอะไร อาเจนอาเจน โอ้โหมันกินเนื้ออัลฟาไปเลยอะ อาเจนตัวนี้ นอนไปซะโอเค เรียบร้อย เรียบร้อยครับจัดการอัลฟาเรียกกิฟฟินลงมาดิ มานี่ เฮ้ยไม่ได้ยินเหรอ มานี่ โอเคก็คือปีกแล้วได้ยินแล้ว ลงมารับหน่อย โอเคเป่าหยุดแล้วก็ขึ้นหลังไปเหมือนเดิม โอเค ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการใช้ปืนไรเฟิล วิ่งรอบเกาะนะก็เก็บได้ทั้ง T-Rex Alpha Raptor แล้วก็ Alpha Carno ด้วยเนาะ โอเค ก็ต้องส่องไกลๆนะครับเพราะว่าบรรจุกระสุน ค่อนข้างจะช้านะยิงได้ทีละนัดเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ